กล้วยไหมคะ ลูกละสามสิบบาทค่ะ
โหสามสิบเลยเหรอ
พี่ช่วยอุดหนุนหนูหน่อยนะคะหนูไม่มีเงินกินข้าวแล้วอะค่ะ
อืมถึงจะแพงหน่อยแต่ก็น่ากินนะ เฮ้ยพวกเรา มาอุดหนุนเขาหน่อยเร็ว
เฮ้ยมา
อ่ะเอานี่ครับ สามอัน ผมเอานี่แล้วกัน
หอมมันเนี่ยกล้วยหอมแน่ๆเลย
โอเคมาต่อกันด้วยเพื่อน
ไปไปไป
ขอบคุณมากๆนะคะ
บอลมามา
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะ ผู้ชายพวกนั้น เขาแย่งกล้วยฉันไปหมดเลยอะค่ะ แถมยังไม่จ่ายตังค์อีก ฉันเอากล้วยมาขายเพื่อหาเงินไปซื้อข้าวแต่ตอนนี้ ฉันไม่เหลือเลยสักบาทเดียวอะค่ะ
เร็วจริงๆน้องไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวพี่ไปตามกลับมาให้
ค่ะ
นี่ พวกนายทำแบบนี้กับน้องเขาได้ไง ของซื้อของขายอยากกินก็ต้องซื้อสิ
คุณตำรวจว่าไงนะครับ ผมจ่ายเงินไปแล้วนะครับ
อย่ามาโกหกรีบจ่ายเงินให้น้องเขาซะ ดูน้องเขาสิไม่สงสารเหรอ
น้องน้องพูดแบบนี้ได้ไงพวกพี่จ่ายไปแล้วนะ กล้วยก็ไม่สุกแถมไม่หลอกขายเราอีก
พี่กินกล้วยไปแล้วแล้วไม่ยอมจ่ายเงินน่ะ กล้วยอ่ะหนูเก็บมาจากสวนมันจะไม่สุกได้ไงเหลืองขนาดนั้น
นี่นี่นี่ไม่ต้องแก้ตัวละ พวกนายรีบจ่ายให้น้องเขาซะ ถือเป็นค่าปรับคนละร้อย
โอ้อะไรเนี่ยคุณตำรวจโอ้ย
รีบจ่ายมา
เอาไปเอาไป โอ้ยอะไรวะ
โอ้ยพี่ ทำบ้างสิคะ พี่โอ
พี่โอ๊ต
ให้ฉัน
ปอ ทำไมกลับมาไวจังอะ
ขาพี่ไม่ได้พิการเหรอ
โอ้ยโอ้ย พี่เจ็บขามากเลยอะ พี่ก็เลยเรียกหมอมาดูที่บ้าน หมอครับอาการผมเป็นไงบ้าง จะกลับมาเดินได้ไหม
หมอ
ก็คุณหมอตรวจผมเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเป็นไงครับมันดีขึ้นไหม
ตรวจเมื่อกี้ ดีค่ะ ดีมากเลย
พี่สนุกมากไหม ที่พี่มาโกหกฉัน เรื่องที่พี่ขาพิการ และยังโกหก ว่านางนี่มันเป็นหมอ ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ จูจีกันแทบจะกลืนกิน พี่สนุกมากไหม
ปอ พี่ขอโทษ พี่กับน้องเขายังไม่มีอะไรกันเลยนะ อย่าเข้าใจผิดสิ
พี่แกล้งพิการ เพื่อให้ฉันไปทำงานหาเงินมาให้พี่ใช้ใช่ไหม ฉันอุตส่าห์ตากแดดตากลม เพื่อขายของ แต่พี่กับพายายนี่เข้ามานอนในบ้าน ไอ้สารเลว เราเลิกกันเถอะ
มึงจะไปไหนก็ได้ อันนี้ต้องเป็นของกู
พี่จะเอาเงินฉันไปไหนอะเงินที่ฉันหามานะเอาเงินมา
ที่มึงหาเงินก็เพราะว่าหาให้กูใช้ไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้น กูขอนะ น้องแพมจ๋า
จ๋า
เดี๋ยวเราไปกินข้าวอร่อยๆกันนะ
ดีเลยค่ะแพมเนี่ยหิวหิว ถ้าเกิดว่าเราไปกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราไปกินอย่างอื่นต่อนะคะ <laughs>
ครับ ไป
ไอ้สารเลว คิดเหรอ ว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันไม่ยอมแน่
พี่ครับขอเงินหน่อยครับ พี่ครับขอเงินหน่อยครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะ ชอบหลอกลวงคนอื่นดีนัก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมีหลักฐานจากกล้องหน้ารถอยู่ อีกไม่นานเนี่ย ตำรวจก็คงจะมาถึงละ
น้อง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 อย่าแจ้งความนะ พี่หมดหนทางแล้วจริงๆแม่พี่ก็พิการทำอะไรไม่ได้เลย
ฉันไม่สน เรื่องโกหกแบบนี้เนี่ยฉันเจอมาเยอะละ ไม่ต้องมาเรียกคะแนนความสงสารจากฉัน
นะนะนะน้องน้อง พี่ก็เพิ่งออกจากคุกด้วย ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยนะน้องนะนะ
พี่แน่ใจนะ ว่าพี่จะกลับตัว
แน่ใจสิ เออ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> แน่ใจว่าจะเอาคืนไง <laughs>
หน่อยนี่ โอ๊ยนี่ กลับมานะ ลงมาจากรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะลงมา
แน่จริงก็เข้ามาเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย ลงมาจากรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมาเฮ้ยนี่ เฮ้ย นี่ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะลงไป เฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
ที่นี่เป็นที่ห้ามจอดรถ ย้ายออกไปเลยค่ะ
คือ พอดีน้องสาวผมไม่สบายนะครับ ก็เลยต้องขับรถมารับตรงนี้
น้องคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมโทรศัพท์มาถึงไม่รับล่ะ
อ๋อ น่าจะกินยาไปเมื่อกี้นะครับ ก็เลยหลับ อ่าโอเค กลับไปนี่แหละ
รถคุณไปอะไรหรือเปล่า ทำไมถุงลมถึงแตกด้วย
เออ คือ
รบกวนเปิดรถให้หน่อยค่ะ
รถคันนี้เป็นของฉันเองค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาพยายามจะขโมยรถฉันแล้วก็เอากล้องหน้ารถฉันไปค่ะ
ไม่จริงนะครับคุณตำรวจ ไม่มีอะไรเลย เขาเป็นน้องสาวผมเอง
ไม่จริงนะคะ ไอ้ทุเรศ ฉันไม่มีพี่ชายห่วยแตกแบบแกหรอกนะ แกล้งพิการแล้วก็หลอกเอาเงินคนอื่น
ไม่จริงนะครับไม่ใช่เลยจริง
ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ย
เอ้ย อะไรอะ
ก็ลองดูคลิปในกล้องนี้นะคะ เขาแกล้งพิการ เพื่อหลอกเอาเงินคนอื่นไป
เฮ้ย อ้าอ้า อ้า เอ้ย
ฉันก็ว่าทำไมแปลกๆอ๋อ นายนี่เอง ขอทานก่อเหตุไปทั่วเลย
เฮ้ย เฮ้ยคุณตำรวจโอ้ยมันไม่ใช่นะครับเชื่อผมเถอะมันแกล้งผม เฮ้ยคุณตำรวจ เอ้ย เฮ้ย แฮม ทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ก็หมูมันเน่าแล้ว ก็ต้องทิ้งสิ
ทุกอย่างมีต้นทุนของมันนะ แพมทิ้งขว้างแบบนี้ก็ขาดทุนกันหมดดิ โถ่
พี่โอ๊ต แต่เราทำอาหารขายนะ ถ้าเราเอาหมูเน่าให้ลูกค้ากินเนี่ย ลูกค้าก็ท้องเสียสิ
วันหนึ่งคนเรากินตั้งสามมื้อ ลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนทำให้ท้องเสียฮะ เอาไปเสิร์ฟไป เร็ว
ขอโทษนะ นะคะคุณลูกค้า ตอนนี้อาหารหมดแล้วค่ะ คุณไปทานร้านอื่นนะคะ ขอโทษนะคะ
แพม ทำไมซุ่มซ่ามขนาดนี้ฮะ ขอโทษนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมทำให้ใหม่
ค่ะ
ไป มานี่ แกสะดุดหรือว่าตั้งใจให้มันหกนะ แพม ลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าเราต้องรีบเก็บเงิน สร้างบ้านแล้วก็แต่งงานด้วยกันไง หรือว่าแพมไม่อยากแต่งงานกับพี่แล้ว
โหพี่หอมน่ากินมากเลยอะ สุกข้าวมากเลยเนี่ย พี่ ทำไมหนูรู้สึกว่า หมูมันรสชาติเปรี้ยวๆอะ
เออ
อ๋อคือเป็นสูตรของพี่เอง กินเลย รับรองว่าอร่อยจะมากินซ้ำแน่นอน
อ๋อ ค่ะ
พี่โอ๊ต เราบอกเขาตอนนี้ก็ยังทันนะ
พ่อค้าครับ กะเพราหมูจานหนึ่งครับ
ได้เลยครับ
พี่ มันกลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะเหมือนเนื้อเน่าเลย
อ๋อ พอดีเมื่อเช้าหนูมันตายแถวเนี้ยก็เลยไม่กลิ่นค้างไว้
อ๋อครับ
เข้าไปนั่งก่อนเลยครับ
ครับผม
เฮ้ย เออคุณ
คุณ คุณเป็นไรครับคุณ คุณ
คุณพี่โอ๊ตรีบเรียกโรงพยาบาลเร็ว เร็วสิ
เออ
ใจเย็นนะคะ เห็นไหม ต้องมาจ่ายค่ารักษาให้ลูกค้า มันคุ้มไหม
ก็แพมนั่นแหละจะไปยอมรับทำไมฮะ
นี่พี่ยังไม่รู้สึกผิดอีกเหรอ ถ้าเราไปกินอาหารร้านอื่นแล้วเขาทำแบบนี้กับเราบ้าง พี่จะรู้สึกยังไง
นี่ ของเหลือเยอะขนาดนั้น ถ้าทิ้งไปก็ไม่เหลือเงินสักบาทแล้วนะ อ๋อ คิดออกละ เฮ้ย อ้าย ออเดอร์เยอะมาก <laughs> ขายออนไลน์ก็ไม่มีใครเอาเรื่องฉันได้แล้ว กล่องละหกสิบกำไรเน้นๆ
อาหารเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
อาหารมาส่งแล้วค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณครับ เออแพม นี่มันงานของผู้ชายนะ งานหนักขนาดนี้ผัวเธอไม่สงสารเหรอ
ทำไงได้ล่ะ ผัวฉันทำอาหารขายแต่ก็ขายไม่ได้เลย ถ้าฉันไม่มาทำงานนี้ เราก็ไม่มีรายได้กันทั้งคู่นั่นแหละ
อืมมา ตุ้ย
เฮ้ย จ่ายไปตั้งหกสิบได้แค่นี้เองเหรอ ได้น้อยจัง
เฮ้ย หกสิบบาทนึกว่าจะได้เยอะ ถ้าให้มาแค่นี้เนี่ยนะ ให้กล่องเปล่ามาดีกว่า
อืม
รีบกินกันเถอะเดี๋ยวก็ถึงเวลาทำงานละ โอ๊ย อ๋อ
แพม
เอ้ย
แพมเป็นไรอ่ะ
ฉันเจ็บท้องอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
แพม
โอ๊ย
แพมไหวไหมตุ้ยเป็นไรไหมตุ้ย
อ้อ
ตุ้ย
อ้อ
แพม ไปไปลงมาเร็ว
หมอครับ แฟนผมเป็นอะไร
แฟนคุณอาการแย่มากเลยนะคะ เพราะว่าอาหารที่กินเข้าไป มันบูดแล้วก็เน่าเสีย หมอคงต้องล้างลำไส้ค่ะ ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น ญาติคงต้องเตรียมใจนะคะ
แพมกินอะไรเข้าไป เพิ่งกินร้านไหน
ชื่อร้านเฮียหน่งครับ เห็นว่าอาหารอร่อยแล้วก็แถมได้เยอะด้วย
เฮียหน่ง แพม พี่ขอโทษ พี่ไม่คิดว่าของพวกนั้นมันจะทำร้ายคนได้ขนาดนี้อ่ะ พี่ขอโทษนะแพม แพมอย่าเป็นอะไรนะ พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ขายของเน่าพวกนั้นอีกแล้วนะแพมนะ นะ
พี่สัญญาแล้วนะ
นี่มันหมายความว่าไง
อืม นี่มันรสชาติที่พี่โอ๊ตทำนี่ นี่มันยังไม่เลิกทำหมูเน่าขายลูกค้ากินอีกเหรอ อัง ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ ฉันก็แค่อยากเตือนสติพี่ ทุกคนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็อยากมีเงินอยากรวยกันทั้งนั้นแหละ แต่พี่อย่าลืมนะ ว่าเราต้องมีจรรยาบรรณในอาชีพนั้นๆด้วย